นี่นี่ผมส่งให้พี่ดูติมมี่คนนี้
ไหนไหนไหน ส่งไหนไอจีเหรอ
เดี๋ยวส่ง ส่งส่งในไหนดีวะพี่
ได้หมดไอจีก็ได้
จีอะไรพี่
ใครวะ
ตอนนี้เขายังเล่นเอเปกอยู่เลย
นักแข่งเหรอ
เหมือนจะเป็นนักแข่งด้วยพี่เขาอยู่ทีม ทีมอะไรวะลืม
อ๋อ
แต่ผมไม่ได้ติดตามเขานานแล้วอะ
อ๋อเฮียยังไม่เห็นเลย
นี่ผมถ่ายดู ส่งไปละ
อ๋อไอ้เฮียโคตรเก่งเลยคนเนี้ยไอ้สัตว์
ใช่
ไอ้เฮียคนนี้เก่งมาก
แล้วเขาชอบเล่น Pathfinder ด้วยเหมือนที่พี่
ใช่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  โอ้โหตัวนี้เล่นได้หลายคนเล่นเวทก็เล่น ได้หลายตัวเลย
ผมมาเล่น ผมมาเล่น Pathfinder เวทบ่อย
เออไอ้เหี้ยคือแบบตัวจี๊ดเลยคนเนี้ย
คือถ้าพี่เล่นได้ไปกับผมเดี๋ยวผมแบกพี่เองนะ
ไม่กูมีน้องให้กูแบ่งอยู่แล้ว
ก็คือลืมผมแล้ว
ไม่ไม่กูกูเวลากูเข้าเอเปกปุ๊บเดี๋ยวกูทักหาน้องกูนี่ทีมชาติไทยนะเด็กสเตอร์รู้จักว่าเด็กสเตอร์
เอ้ยรู้จักพี่
<laughs> น้องกูไอ้เหี้ย เออ หมายถึงว่าเป็นน้องที่รู้จักกันตั้งแต่กูรู้จักมันตั้งแต่กูยังกินเหล้ากินเบียร์อยู่เลยอะ เมื่อก่อนมันเป็นเด็กกระโปรง ของเพื่อนพี่เพื่อนพี่มันชื่อมด ทุกวันนี้เป็น คือเอาง่ายว่ามันอยู่บ้านเดียวกันแล้วไอ้เหี้ยนั่นเป็นน้องใช่ไหมแล้วเมื่อก่อนเป็นตัวเปียกเดียวอะแล้วกูก็แข่งเกมอยู่อะไอ้เหี้ยโตมาไอ้สัตว์แม่งไปเป็นทีมชาติเหี้ยเก่งชิบหาย อยู่อะไรวะเจนจีปะ ตอนเนี้ย
ใครนะพี่
ไอเด็กเตอร์ไง
ไม่รู้ไม่จำไม่ได้พี่ไม่ได้ติดตามนานมากเลยแต่ว่าเคยดูเขาอยู่
เอออยู่ ใช่ใช่ใช่ตอนนี้อยู่เจนจีอยู่สังกัดเจนจีเป็นเป็นทีมเกาหลี แต่สัญชาติไทยสี่คนเลยนะ เกาหลีมา take ไปเป็นทีมเอเปก เด็กสเตอร์ใช่ไอเบิร์ดไง น้องเบิร์ดเราไง เออ ลองไปถามมันดิเวลามันตีมอะถามไปรู้จักพี่กรีนไหม ถามไปเลย
แล้วถ้าแล้วถ้าน้องตอบมาเฮ้ยผมรู้
มัน มันไม่มีทางโอ้มันอยู่
รู้จักครับพี่
มันอยู่วีรกรรมกูตั้งแต่เด็กเกรียนมาก่อนไอ้เหี้ยกูก็เด็กเกรียนตอนนั้นอะมันไม่ลืมกูหรอก
ไม่หมายถึงว่าถ้าแบบถ้าถามว่าแบบเอ้ยรู้จักครับพี่ เขาเคยพาผมไปนวดอยู่อะไรเงี้ย
ไม่เอ้ยมีมีไม่มีไม่มีตอนเด็กๆพี่ไม่เคยไปโตมาก็ไม่เคยไปเป็นไง
เฮ้ย
ดีจัดเลยพี่
โดนอะไรกันปะเนี่ย
โดนโดนพี่
หน้าหน้าผมหน้าผม
โอ้ยยังไม่แค่ตายแล้ว
ตรงไหนติ๊กติ๊กส้มเหรอ
ใช่พี่ ไม่ประมาณนี้
อ๋อมันใช้ไม่ได้ไอ้มิวโดนอะไรอ่ะ
ผมฆ่ามันผมฆ่าเพื่อนมัน
แคนแคนแคนเกียร์
โอ้โหในโกดังยากเลย
ไม่เดี๋ยวติ๊กส้มมันช้ามึงไม่ได้
ได้พี่ เดี๋ยวเข้าบ้านพี่อ่ะ เฮ้ย
กูเจอละหลังมาเลยมั้งกูเนกกูมั้ง
เฮ้ย
เอาไม่ใช่วะ ไอ้ตรงนู้นน็อกไอ้นี่ใช่ปะ
ใช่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 พี่เพิ่งน็อก
ไปปิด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 มัน
ได้ได้ได้
รีโหลดแป๊บ ไอ้มิว
ครับพี่
ล้มไหมอะ
ผมก็ผมเลือกผมมีร้อยเดียวอ่ะพี่
ก็เลือดร้อยเดียวไง ไปในบ้านขวามือ
เก็บมันไปตัวหนึ่งนะชีวิตแรกชีวิตนะ
นี่เป็นไง
สวยจัด
มันต้องแบบหลายๆชีวิตแลกชีวิตดิน้อง
อ่าโอ้ยผมยังไม่ pro player ดิพี่
เอ้ย เฮียมึงสิทธิ์ใครวะ
บอยอ่ะพี่
เออไอสัตว์เออเออดีดี <laughs>
พี่กินพี่กิน พี่กินพี่กิน
อยู่ไหนพี่
กล่องหน้าพี่ เช็คกล่องหน้าละ
อุ้ยโดน
อ่าได้ได้ สวยพี่ ขวา
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นี่ที่ฟ้าพี่
ได้ได้ผมปั๊บมันพี่
มีบ้องมีบ้อง
ได้พี่
ดาดฟ้าตัวนึง
ได้
สองตัวแล้วมั้งนะ มีตัวนะดาดฟ้าแล้วก็ตัวเองมีตัวหนึ่งล่าสุดอยู่ตรงเนี้ยอยู่ตรงติ๊กฟ้าพี่
ได้พี่
มันวิ่งมันวิ่งมาสองตัวนะไอ้เหี้ยมันถ่ายไปไหนวะ เนี่ยที่ฝั่งดาดฟ้าแล้วที่ที่ไฟฝั่งตรงนู้น ไอ้มิวตายไหนอะโกดังเหรอ
โกดังพี่
ใช่พี่
ลึกเลย
ชุบได้ชุบได้ไม่เป็นไรเฮียน้ำเหลือปะวะ
ว่าผมเหลืออยู่ปล่องเลยพี่มา แบ่งไหน
พี่กินเสียงพี่แหบปะ
อะไรนะ
เสียงพี่แหบปะ
โอ้ยเฮียเอาอะไรมันไม่แห่ไปสัตว์ไอ้เฮียมึงเห็นกูที่คอนเสิร์ตไหมนะ แล้วพระ
ไม่ผมเพิ่งสังเกตเพิ่งสังเกตพี่ได้วันนะว่าพี่เสียงพี่แหบ
ใช่แหบดิเฮียรอเฮียอะไรอะ
ไม่ชุบอยู่พี่
นึกว่า
นอนน้อย
อ๋อโดนนอนเยอะนอนเยอะเยอะแล้ว
เพี่พี่
แต่แบบไอ้เฮียใช้เสียงเยอะเลย ใช้เสียงแบบเยอะมากอ่ะ
งั้นวันนี้พี่กินไม่ต้องพูดนะพี่พี่ save เสียงไว้เอาไว้แข่งเดี๋ยวปะ
หึกูใช้เหมือนเดิมไม่สน
ดื้ออะดื้อ
<laughs> กูสายดื้ออยู่แล้วน้อง
เอ๊ะอันนี้พี่กินปลาป่ะเนี่ยพี่
ใช่ใช่ใช่เปล่าเท่เฉยไม่มีอะไร
ได้พี่
อย่าถามว่าปลาทำไมกูก็ไม่รู้ มีอยู่ในมือกูก็เลยควักปลาออกมา อยู่โซนตึกกลางแล้วก็ฝั่งขวา
ผมได้ศพแล้วพี่ผมได้ผมได้ พี่มิวมาละ
มึงได้ยินไหมมิวเนี่ยน้องน้องต้องบอกว่า
เฮ้ยมึงได้อีกแล้วเหรอ
เนี่ยอะไรนะไอ้ได้ศพ
โอ้เสียจริงให้น้องละ
เออได้ศพมาเนี่ยได้มาแล้วเนี่ยเห็นไหมเอ้ย ไอ้เหี้ยนี่ตัวเกิดใหม่ เฮ้ยประตูนี้ปะ
โอเคพี่
พี่เห็นเหรอกูไม่เห็นวะไอ้เหี้ย
เฮ้ยเนี่ย
เอ้ยโอ้โห
โหเจ็บมากรอดปะรอดอยู่นะ
ได้พี่รอรอรอ
โคตรเจ็บเลยเหี้ยไอ้เหี้ยเหี้ยโกดังเนี่ย แล้วกันเองละเอ้ยเดินเดินเดินซ้ายเลยเดินซ้ายเลยช็อตเนี้ยเดินซ้ายเลย
ได้พี่ได้
ไปยิงฟรีไปยิงฟรี
จัดไป
อยู่อยู่ เฮียนึกถึงเฮียโอ๊คเลยว่ะ
ในช่อง
เอ้ย ช่องใจสี่ห้อง
ใช่
หัวใจเรามันมีสี่ห้องไงน้อง
สี่ห้องแต่ให้เธอคนเดียว
โอ้โหเฮียเอ้ยเดี๋ยวหนึ่งโคตรเจ็บ เฮียเป้าสั่นอย่างวะเฮีย มองเฮียไม่เห็นเลย
น็อกยิงกันน็อก
เฮ้ยมันเอาเรื่องอย่างวะเฮีย
โอ้ย หมดตี้เหรอพี่
เอ้าทำไมโทรมา
โอเคถ้าหมดตี้ก็ค่อยๆเดี๋ยวเราเปิดน็อกมันกันดีกว่า
ได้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 
ไอ้เฮียอย่าเพิ่งไปซ่ามันเลย
<laughs> มันกำลังแบบเฟี้ยวๆเลย
เออเก็บสามเลยเฮียเท่เลย ไม่มาวะ
มาพี่เหรอพี่
ไม่พีกไม่พีกไม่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 มันไม่ทำเฮียเลย ยิงตรงนี้นี่นี่ตรงนี้เลยติ๊กสามพี่
ได้ได้พี่ หน้าผมพี่พี่จิ๊บ
กูดูช้าอยู่กูกระช้าอยู่
โคตรเจ็บ
เออได้ให้มันช้ามึงได้นะ ดูอยู่
ได้ได้ได้
ไฟไหม้ลูกนึง
สกา ไม่น็อกได้ไงวะ เฮ้ย
ดาดฟ้าลูกนึง
เยอะเยอะเยอะพี่ มีอีกตัวพี่
ในบ้านใช่ปะ
ไอ้นอกนอกบ้านพี่หลังกำแพง
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
หลัง สวยพี่
เงียบเพี้ยเลยมิว
ผมตั้งใจดูพี่อยู่พี่จริงผมผมตั้งใจดูจัดเลย พี่อะพี่แบบพี่เห็นอะไรผมแบบดูไม่ทันเลยอะ
สกามันแบบ มันมันมันจะไม่สุดจะไม่สุดว่ะพี่สกา
สกามปืนลูกน้อยน้อง
<laughs>
ไอ้เหี้ยมันก็รู้ๆกันอยู่
ยิงสูงโคตรเยอะไม่น็อกเลย
ไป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 เกมนี้ไม่ชุบเร็วเร็วเร็วเกมนี้ไม่ชุบเกมนี้ไม่ชุบ ชุบทัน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 ที่อะไรวะไอ้สัสไม่ทันแล้วไอ้สัส
ไม่ทันแล้วเนี่ย
นี่เหรอเอาจริงนะเอาแบบไม่อวยเลยอะเกมนี้มองยากมิว
ใช่ผมมองยังแบบอาทิตย์หนึ่งแล้วเนี่ย
เออคือถ้าถ้าถ้ามึงเทียบกับอย่างมึงเล่น
ยัง
Apex Apex มองง่ายกว่ามาก
โหง่ายมันง่ายเลย
เฮ้ยเอ้ยเฮีย ไอสัตว์นี่
นี่อ่ะ นี่อ่ะคือจะจะมาหล่อยพี่กูแต่โดนพี่กูรีเฟกไง
อี เฮีย แล้วคือแบบมันได้ยินเสียงไงแล้วกูยืนเก็บของอยู่เฮียแล้วยินสับมีดมาสับมีดที่อะไรถือมือมา โอ้โหเกือบแล้วกู
คือ Apex มันตายยากนะพี่แบบพอโดนยิงปุ๊บอะแม่งก็สามารถหลบได้อะ
ใช่ใช่ใช่ อ่ามันโดนยิงปุ๊บมึงต้องไปเปลี่ยนเกาะทำนู่นทำนี่ฮะเออ
ใช่ แล้วเปลี่ยนเกาะแม่งไวด้วยไง
ใช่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  จังหวะจังหวะเกมมันมันจะแบบเขาเรียกว่ามันไม่มันไม่ได้จบไปชุดเดียวเอเปกอะ
บอกเลย PUBG แม่งเล่นยากกว่าเยอะเลย
ยากยากยากอ่าไม่เถียงไม่เถียงอันนี้คือเรื่องจริง แต่ว่ามันก็ ถ้านับว่าเป็นแบบว่าเออเขาเรียกว่าสนามแข่งอ่ะ พี่ก็มองว่ามันยากทั้งสองเกมเลยเพราะว่าไอ้เหี้ยนั่นมันอ่ะมันจะยากในเรื่องของ movement เนี่ย
ใช่ใช่ใช่
เออ movement มันแบบสำคัญมากเลยไอ้เหี้ย เกม
skill play มันเยอะด้วยพี่
ใช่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 
มันมีทั้ง wall jump มีทั้ง popping แล้วก็อะไรอีกมันมีเทคนิคเคี้ยไม่รู้อะพี่แม่งแบบเหมือนกระโดดอยู่แล้วก็หมุนเป็นวงกลมอ่ะผมยังทำไม่ได้เลย
เออใช่ บีฮอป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 
อืม bhop พี่แต่เหมือนแบบ bhop อะไรสักอย่างอ่ะเหมือนมันไม่ใช่ bhop เฉยๆอะพี่
อ่ะมาอ่ะมัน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 มีศัพท์เรียกมันอ่าฮะเข้าใจอยู่
เออ
เข้าใจอยู่ว่ามัน มันมันจะมีศัพท์เรียกมันแต่ว่าหลักๆเลยมันคือการโดดแบบพิวๆสมัยก่อนมันที่จำได้มันจะมี
อ่าใช่
step แบบโดดแล้วก็เหมือนปั๊มยา นะ
อ่าใช่พี่ใช่ใช่
อ่าปั๊มยาแล้วก็โดดดึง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 กูเคยเกือบจะฝึกอยู่ไอ้เหี้ย
ผมเคยจะเหมือนกันแต่ว่าทำไม่ได้
เออของของพี่แบบแล้วตอนนั้นพี่ไม่ได้เล่นต่อไงหยุดไปก็เลยไม่ได้ไม่ได้ฝึกอะไรต่อ
เลย ไม่ทำนะ คือถ้าไม่ติดว่าพี่แข่งนี่ผมจะชวนพี่มาเล่น
ไป
Apex เลยนะแต่นี้ติดพี่แข่งไง
อ๋อเฮียไม่ได้ไม่ได้เออไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ไอ้เฮีย Apex กูไม่ได้เล่นนานแล้วนะแบบไม่ได้เล่นนานในที่นี้คือเล่นไม่เป็นแล้วอะ
เพราะว่า
Apex คือกูกูกูใช้คำว่าเล่นไม่เป็นเลย
เพราะถ้าพี่ เพราะว่าถ้าพี่ไปเล่น Apex เนี้ยมันจะมีผลต่อการแข่งใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่เกมมาโดยตรงไง
เลยไม่อยาก
สาขาเกมมาโดยตรงเฮ้ย
รอพี่เคลียร์เสร็จ
มีคน
ครับพี่ ขับรถมาพี่สวย
เอาตัวส้มเลย
สวย
มีตัวนะ ตรงไหนพี่นะมี
หลัง ที่หลัง หลัง
ตัวที่ยิงมันตายอย่างวะโทษ
ตายแล้วพี่
เก็บของเลยเมลนั่นน่ะเก็บยาก่อนนะน้อง
เออ
ไปครับน้องๆ Let's go Let's go น้องๆเนี่ยของอีกสองศพมีศพมีศพหนึ่งติ๊กติ๊กพี่
อยากได้ศพพี่อะพี่
เฮ้ยเย็ดเคมึงกู้คืนนะ ได้กูให้ศพได้นะมึงต้องกู้คืนนะ
อยาก ไม่ไม่ไม่
มึงปล่อยกูฟรีไม่ได้นะ
ไม่ไม่ไม่พูดเล่น
<laughs> นี่รถสองคันเนี่ย
ได้พี่
ไอ้มิวเก็บยาพอเนี่ยน้อง
มันไม่มียาน้ำเลยเหรอพี่
พี่มีแบ่งพี่มีแบ่ง อ่ะขึ้นรถ อันนี้นี่มิวเราไปละเก็บไปก่อน ที่พื้นมิวเห็นปะ
ครับ
ไปมิวมาขึ้นมา ไปแม่น้ำก่อนน้องเดี๋ยวพี่แบ่งไปอีก เดี๋ยวแบ่งให้ตอนที่พื้น รถกระบะมันแบ่งไม่ได้
เดี๋ยว
Let's go let's go let's go โอ้
อ่า
that's cool โฟร์ เอ็กซ์ spray โอ้ hello bro
มันมีแชทบอกว่าไม่น่าวิ่งไปหาเลยนึกว่าใครส่วนหัวผมอย่างนี้
เอาไป <laughs> สวัสดีครับ ดับเครื่องอะไรอีกสามและสองหนึ่ง ไอ้เหี้ยวงเราอะ
มีคนเหรอพี่
ไม่ดับไปเฉย ต้องไปเช็คฝั่งนี้ว่ะ เหี้ยวงเราโคตรสวยเลยอะ
จริงพี่
เฮ้ยฝั่งล่างปะอันนี้ น่าจะลูนปะ
ใช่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 
ไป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  กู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  ตามพี่มาตามพี่มา
ได้พี่
เต็มที่แม่งน่าจะมีคนอยู่ฝั่งเนี้ย สองฝั่งเนี้ย กราฟเนี้ย น่าจะมี
ได้พี่
ฝั่งนั้นน่าจะมีตี้หนึ่ง
เฮ้ย
อะไรโดนยิงเหรอ
พี่มิวต่อยผม
เอ้ยตีสามสิบกับสิบเจ็ดว่ะแล้วก็ตีสีเอสีส้มอีกสามตีนั่นนะข้างหน้าเราเนี่ย
พี่เห็นเหรอ
ไม่ชื่อมันชื่อมัน
อ๋อ
เออ
คือพี่เดาว่ามันอยู่ตรงนั้นแน่เลยใช่ไหม
ใช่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 สามตี
เอียอ่านเกมขาด
โอ้โหน้องไอ้เหี้ย
มึงบ้า
นัก pro player
เลย เล่นบ่อยๆมันก็ทำได้น้อง
โคตร เรา โคตรเราต้องให้เขาเป็นลูกน้องเราแล้วอะมันตึงขนาดนั้น
เฮ้ย เอา
<laughs> เฮ้ยแต่ว่า ยังมีแต่ airdrop ว่ะนั่นนะ
เพิ่งลงมาพี่
แต่คนไม่รู้อยู่ไหนวะเล่นเปล่าโอเค
นี่นี่พี่หลังหลังนี้หลังนี้
เฮ้ยนี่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 เฮ้ยรอรอรอได้นะรอได้นะ เฮ้ยมันโผล่มอง
ได้
โอ้เจ็บมากไอ้เหี้ยวัน เอช พี เลยนั่นน่ะ กูฉีกขวาให้
ใช่พี่เดี๋ยวผมค้ำตรงนี้ให้
เออ
ออกสวย
ตายพี่
โอเคเย็ด
พี่น็อกน็อกน็อกพี่พี่กินตรงนี้ น็อกน็อก
โอเคสวย
น่าจะมีอีกปีแล้วพี่กินมันมองหลังมันมอง
เออ กูกูเสียวตีหน้าสะพานกูเนี่ย
อ่า
ในรูน่าจะมีอีกนะพี่พี่มิวลองนะพี่
เดี๋ยว ยังไม่ได้เก็บพี่เอาปะพี่เล่นเลย
เฮ้ยนี่นี่นี่
พี่ สไนด์
ตาย
โอเค ไหนซื้อไหนซื้อ
ผมยังไม่ได้ ผมยังไม่ได้เก็บปืนใน airdrop เลยพี่พี่
เก็บเลยเก็บเลยมึงไม่เล่นอ่ะเล่นไปดิ
ไอ้
เฮ้ยชุบชุบในรูนพี่กิน
โทษเลยว่ะเพื่อน
หนักไหมพี่
เอาไอ้เหี้ยชุบกันข้างบนนั้นไอ้สัตว์เฮ้ยมันนอกวงนะมึงมึงไม่ต้องไปดักมันไอ้มึงไม่ต้องเข้าไปหามันนะมึงดักมันข้างนอกนะ
ได้พี่ได้ได้ได้
วงห้าแรงแล้ว เดี๋ยวมันก็วิ่งมาไว้มึงมันไม่รอดหรอกเดี๋ยวพี่ไปดักฝั่งซ้ายฮะ
ผม ผมยิงยางรถก่อนเดี๋ยว
เออเอาได้เอาเลย
เฮ้ย
เว้ย
อุ้ย
เยี่ยมิว
เขาบอกว่ามีวันแถบไง
เฮีย
ของแท้
ของแท้แท้ว่า
ไม่ได้เกิดเลย มันบอกชุบเพื่อน
มันมีกี่ตัวพี่
เฮ้ยต้นไม้นี้ โอ้โหกูว่าพิลึกว่ะเฮียนี่อ่าติ๊กสามพี่เจ็บแล้วแต่มันยิงพี่แปลกสัตว์เลย
เฮ้ย ได้พี่
ไอ้มิวมึงแค่ดูไม่ให้มันมาช้าก็ได้นะ
ได้
เดี๋ยวผมแตก
เพราะปืนมึงอ่ะยิงเม็ดเดียวล้มเลยมิว อยู่ประมาณติ๊กฟ้าพี่อ่ะ
ได้พี่
อุ้ย
นั่นแหละค่อยๆค่อยๆมิวค่อยๆเฮ้ยมึงเราต้องกลับไปลายนี้ป่ะ
เดี๋ยวผมฉีก เดี๋ยวผมฉีกขวาไปพี่มิ้น
อ่าพี่
ก็ได้
เฮ้ยมิว
เอ้ย
งั้นเอาแม่งเลยแล้วกัน
อุ้ยมีตัวมีตัวเชื่อมอยู่ไหนวะอยู่หลังพี่อยู่หลัง
อยู่แถวแถวแถวนี้แถวนี้
นี่นี่พี่กินแถวนี้
เดี๋ยวกูปั๊มยาก่อนแล้วกูเล่นให้
ไม่เห็นกัน
มึงยิงมันน็อกตรงไหนมิว
โอ้โหเฮ้ยวง
มาแล้ว เฮ้ยอุ้มได้นะได้อยู่ได้อยู่
อีกนิดเดียว
ลองดูลองดู ลองดูลองดู ไม่รู้ว่ามึงรอดไหมนะลองดู
น่าทันวะพี่
ไม่น่าวะพี่ คงแสบจัดเลย
มีปืนผมอยู่ในตัว
เฮีย ผมโคตรแสบไอ้เฮีย
กำลังมาดีๆเลยเกมนี้
หน้าผมปีด
เออ
สะพานเลยพี่
น้องกูอุตส่าห์มีปืนดี
อืม
โอ้ย
กำลังรันเลย
อุ้ยเชี่ยโคตรเอาอะ
ๆก็สะพานปะ
ใช่ใช่เลยพี่พี่
สามสองคนท้ายนี่
ใช่ใช่ใช่
เห็นหน้าพี่ล้ม
ใช่พี่
หายตัวอยู่นะไอ้ยต้นต้นต้นไม้นี่ต้นไม้นี่
ไอ้เหี้ย
มีโดนแล้ว
พี่พี่
เดี๋ยวหน้ามึงติดฝันพี่แล้ว โอเค
แค่ ถามจริง
Ezqelusia อยู่ในแมปคิดไงว่าเดินไม่มีที่กำบังวะ
อะไรนะ
แบบคือมีพี่อยู่ในแมปเนี้ยมันมันคิดไงไม่มีที่กำบังไว้เวลาเดินอะ
<laughs>
ไอ้เหี้ยคิดเรื่องของมันอยู่วะ
กูอย่างชอบไอ้เหี้ย
เครื่องจักรสังหารนะแค่นั้นเลย หนึ่งพันห้าร้อย damage อะ
How many wins today, bro?
เหี้ย
And good luck on E W C.
ไอ้เชี่ยกูหก
Oh, thank you so much, bro. Uh, today we don't have a chicken dinner, bro. <laughs> Ah, yeah.